มันขึ้นเองมันนั่นน่ะ ขึ้นเอง
ไงมันมือปั๊บมองตอบมันตอบมัน
ฮะ ไหน
ข้างนู่นผมนะ
หืม ข้างไหน
หรือไม่ผม
เฮ้ยเฮ็ดล่างน้ำลงมาเฮ็ดไอ้นั่นบ่ถมถมข้างหน้าอย่างเดียว
รางน้ำแล้ว
เออ
ทำแท่งอย่างดีไว้นะผม ปวดสี่เหลี่ยมใหญ่เลย
ถมดินค่ะทุกคนค่ะ จะเสร็จแล้วทำโอ
เอานี่พวกมึงมาอยู่เป็นกลุ่มแล้วครับเนี่ย ใครกินเหล้า
ฮะ
เก่ง
มามาไอ้
ดูดู
น้องง่ายก็มามามาโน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 
ลงมาสิลงเอง
แล้วมึงจะลงทำไมฮะ เมากระท่อมเหรอ
บังให้ บังไหนเมื่อเดินตาสบังมั้ยอ๋อบังอ่ะยายบัง บังอ่ะบัง
โอ้โหมันแข็งแรงนะ ถ่ายรูปมันน้อย
ทำติดคลังอ่ะ
มันช่วยแล้ว เอ้ยไอตัวป่วน
อ่ะนี่มามา
ไปทำมันติดคลัง
ใกล้แล้วค่ะ ถมดินเสร็จก็จะเทพื้นนะคะ ทำบ้านคนงานเนาะค่ะเนาะ หลังเวลาเลิกงาน อ่า
เราเจอกันตก อาเปียก
มันออดอย่างเดียว
ไปทม